แม่ครับ ใครมาอยู่หน้าบ้านเราอะครับผมเห็นลางๆว่าน่าจะเป็นน้าฟ้านะครับ
น็อตแกรีบขึ้นไปบนบ้านนะแล้วก็ล็อกประตูให้เรียบร้อยเลยนะลูก
แม่ครับทำไมแม่ต้องหลบหน้าเขาด้วยล่ะครับ
ยายฟ้าคงจะมาทวงเงินแม่แต่แม่ก็ไม่มีให้หรอกและแม่ก็ไม่หนีด้วย น็อตแกรีบขึ้นไปทำงานอยู่ในห้องแล้วก็ไม่ต้องออกมาเลยนะลูกแล้วก็ทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแล้วเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปเปิดประตูให้น็อตเองไปไปลูกไป
เข้าใจแล้วครับแม่ แม่อย่าไปทะเลาะกับเขานะครับ
วันนี้ก็อยู่บ้านได้สักทีนะพี่อะ ว่าแต่วันนี้ถึงวันที่ต้องคืนเงินฉันแล้วนะเงินอะอยู่ไหนคืนฉันได้หรือยัง
ฟ้าตอนนี้ฉันไม่มีเงินจริงๆฉันลำบากมากนะ
ไม่มีเงินเหรอแล้วเมื่อไหร่จะมีล่ะไม่รู้แหละถ้าเกิดวันนี้ไม่คืนฉันแล้วก็เรื่องไม่จบแน่นะพี่นิด
ฟ้าฉันไม่มีเงินจริงๆตอนนี้พ่อตาน็อตก็นอนป่วยอยู่ข้างบนนู่นนั่นมันก็เป็นพี่ชายของแกนะฉันต้องซื้อยาให้กินทุกวันเลยค่าใช้จ่ายฉันก็เยอะมากแกช่วยเห็นใจฉันหน่อยได้ไหมและตอนเนี้ยตาน็อตก็ยังเรียนอยู่เลย ฉันลำบากมากจริงๆ
พี่แล้วมันยังไงพี่นิดตอนที่ฉันลำบากไม่เห็นมีใครหน้าไหนสงสารฉันเลยแล้วอีกอย่างก็เพราะพี่ชายไงพี่ชายต้องกินยาฉันก็เลยต้องรีบมาทวงเงินเนี่ยถ้าเกิดพวกพี่หนีหายหน้าไปล่ะฉันจะไปตามหาที่ไหน
ยายฟ้าฉันก็อยู่ที่นี่มาสามปีแล้วฉันจะหนีไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะตอนตาน็อตเข้าเรียนมหาลัยพ่อของตาน็อตก็เริ่มป่วยตอนนั้นน่ะฉันลำบากมากนะแต่ตอนเนี้ยตาน็อตเขาอายุยี่สิบปีแล้วและฉันจะหนีไปทำไม
พี่ฉันนี่ก็เป็นภาระจริงๆเลยนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเอาข้าวของในบ้านเนี่ยไปขายรักษาพี่ชายฉันหมดแหละ นี่แล้วถ้าเกิดไม่มีเงินขึ้นมาแล้วไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านมาเนี่ยฉันจะเชื่อใจพวกพี่ได้ยังไง
นี่ฟ้าเขาเป็นพี่ชายของแกนะแกจะเรียกว่าเป็นภาระได้ยังไง
นี่ถึงจะเป็นพี่ชายหรือยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์มันบีบบังคับแบบเนี้ยต่อให้เป็นพ่อแม่ของฉันฉันก็ไม่สนหรอกพี่นิดไม่รู้แหละถ้าเกิดพี่ไม่คืนเงินฉันวันนี้อย่าหวังนะว่าไอ้ลูกชายพี่จะได้เรียนหนังสือ
ยายฟ้าแกอย่าทำแบบนี้เลยนะฉันไม่มีเงินจริงๆ
ไม่มีงั้นเหรอ เอ๊ แต่เมื่อกี้ที่ฉันเข้ามาน่ะเห็นมีมอไซค์คันหนึ่งนะ ถ้างั้นฉันเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วกัน
ไม่ได้นะยายฟ้า มอเตอร์ไซคันนั้นน่ะฉันกับน็อตไว้ทำมาหากินถ้าแกเอาไปอ่ะฉันจะทำยังไง
ได้ถ้าเกิดไม่ให้ฉันเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ถ้างั้นก็จ่ายเงินฉันมาสิที่ยืมไปอ่ะหนึ่งหมื่นสามพันเดี๋ยวนี้เลย
อะไรยายฟ้าฉันเป็นหนี้แกแค่หนึ่งหมื่นแล้วทำไมถึงกลายเป็นหมื่นสามไปแล้วล่ะ
นี่ไอ้เงินที่ฉันยืมมาไม่คิดจะมีดอกบ้งดอกเบี้ยบ้างหรือไงฮะไอ้แค่สามพันเนี่ยก็ถือว่าบุญแค่ไหนละพี่ต้องขอบคุณฉันด้วยซ้ำ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะหามาคืนให้แต่แกก็รอฉันหน่อยละกัน
โอ้ยไม่ลงไม่รอแล้วเงินตั้งปีหนึ่งแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าฉันยึดมอไซค์ไปแล้วกัน อุ้ย
แม่ครับ รับฟ้าทำแบบนี้ไม่มีน้ำใจเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกน็อตมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่น็อตไม่ต้องกังวลนะลูก
ครับแม่ แม่ครับแม่ แม่ต้องไม่เป็นอะไรนะครับแม่ต้องอยู่ให้ผมตอบแทนก่อนนะครับแม่ ฮัลโหลครับพี่นัท คือตอนนี้แม่ผมป่วยหนักมากเลยครับต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยพี่นัทพอจะมีเงินให้ผมยืมสี่หมื่นไหมครับ เดี๋ยวผมจะหาทางคืนให้พี่เองครับ
น็อตลองโทรไปขอโจดูก่อนนะ พี่เองก็ลำบากเหมือนกันน่ะ ตอนนี้พี่ไม่มีปัญญาช่วยหรอก
เออพี่ ฮัลโหลครับพี่โจ คือแม่ผมป่วยหนักอะครับพี่พอจะมีเงินให้ผมยืมสี่หมื่นไหมครับ
น็อต พี่เองก็ไม่มีเงินเหมือนกัน จะให้ช่วยแกได้ไง เอางี้ดีไหม แกลองโทรถามตองดู เผื่อตองเขาช่วยแกได้นะ
โอเคครับพี่
ฮัลโหลน็อต
พี่ตองครับตอนเนี้ย แม่ผมล้มป่วยหนักมากเลยครับต้องเข้ารับการผ่าตัดอะพี่พอจะมีเงินให้ผมยืมสี่หมื่นหน่อยไหมครับ
อะไรนะแล้วทำไมเพิ่งมาบอกพี่ล่ะแล้วเป็นอะไรมากไหมอะ
เออ จริงๆอะผมก็ไม่อยากรบกวนพี่หรอกนะครับ คือ ตอนเนี้ยแม่ผมป่วยหนักมากเลยครับพี่ถ้าแม่ผมไม่ได้รับเข้าการผ่าตัดอะแม่ผมต้องไม่รอดแน่เลยครับพี่ พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมหน่อยไหมอะสี่หมื่นอะ เดี๋ยวผมสัญญาเลยครับเดี๋ยวผมจะหาเงินมาคืนพี่ให้ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะน็อตพี่พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างอะแล้วเดี๋ยวพี่ไปยืมเพื่อนพี่เพิ่มให้แล้วกัน
จริงเหรอครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่โอนไปให้ก่อนสองหมื่นนะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่ช่วยหาให้อีกทีนึง
ครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่ ฮัลโหลมาย คือ พี่มีเรื่องอยากจะรบกวนมายหน่อยอ่ะ พี่ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆพอดีตอนเนี้ยแม่พี่ป่วยหนักมากเลยอ่ะต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเลยแต่ตอนเนี้ยพี่มีเงินไม่พออ่ะ
อะไรนะคะ แล้วแม่พี่ป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไปถึงนี้ได้ยังไงคะ
คือ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันช่วงเนี้ยแม่พี่อาการไม่ค่อยดีเลยจนพี่ต้องลางานมาดูแม่พี่ที่โรงพยาบาลตั้งสองสามวันน่ะแล้วค่าผ่าตัดมันตั้งสี่หมื่นแต่ตอนเนี้ยพี่มีแค่สองหมื่นเอง ที่จริงอ่ะพี่ก็ไม่อยากรบกวนมายหรอกนะแต่พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะราค่าผ่าตัดมันก็สูงมากด้วยอ่ะพี่จนปัญญาจริงๆอ่ะ
รบกวนอะไรกันเหรอคะพี่น็อต เราสองคนเป็นแฟนกันนะคะ พี่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวส่วนต่างที่เหลือมายจะลองไปขอพ่อแม่มายให้นะคะ
จริงเหรอมายพี่ขอบคุณมายมากเลยนะ แบบเนี้ยแม่พี่ก็ได้ผ่าตัดแล้วขอบคุณจริงๆนะมายพี่ขอบคุณมากเลยนะ แม่ครับ แม่อดทนรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแม่ก็หายดีแล้ว พี่ตองครับ
ว่าไงน็อต มีอะไรหรือเปล่า
ที่ผมโทรมาเนี่ย ผมโทรมาเพื่อจะคืนเงินพี่นะครับ ผมโอนเข้าบัญชีพี่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็โอนเพิ่มมาให้พี่อีกห้าพันถือซะว่าเป็นดอกเบี้ยนะครับ พี่ตองรับไว้นะ
เอ้า ทำไมทำแบบนั้นล่ะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย จะมาโอนดอกบงดอกเบี้ยให้พี่ทำไม เราเป็นญาติกันนะ ช่วยเหลือแค่นี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พี่ตองครับพี่ตองรับไว้เถอะนะครับ พี่ตองอะยอมช่วยผมตอนที่ผมลำบาก ถ้าเกิดพี่ตองมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอะก็โทรบอกผมได้เลยนะครับผมยินดีช่วยครับ
อืม ก็ได้ ขอบคุณมากนะน็อต
ครับพี่
พี่น็อตคะ จริงๆมายมีเรื่องอยากจะบอกพี่ด้วยค่ะ คือตอนนี้เราก็ซื้อบ้านแล้ว แล้วแม่เขาก็เพิ่งหายป่วย เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล มายอยากจะพาแม่ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านนะคะ พี่ว่าไงคะ คือมายไม่อยากให้แม่กลับไปอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ ท่านก็น่าจะลำบาก เพราะว่าทำกับข้าวกับปลาหรือว่าหาอะไรกินเองก็ไม่ได้นะคะ
จริงเหรอมาย ที่จริงอะพี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ พี่กลัวมายไม่เห็นด้วยอะ
พี่น็อต เราแต่งงานกันแล้วนะคะ พี่จะมากลัวอะไรล่ะคะ งั้น เรารีบไปบอกแม่กันดีกว่าค่ะ
ไป แม่ครับ เดี๋ยวแม่เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าเลยนะครับ เดี๋ยวแม่ไปอยู่บ้านผมกับบ้านมายกัน
ไม่เป็นไรหรอกลูก เอาแม่ไปอยู่ด้วยอะจะลำบากเปล่าๆ เดี๋ยวชีวิตคู่ของลูกอ่ะจะไม่ราบรื่นนะ
แม่ครับ มันไม่ลำบากเลยครับ แม่ไม่ได้เป็นภาระด้วย มายบอกว่ายินดีมากเลยครับที่แม่จะมาอยู่ด้วยอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ แม่ก็ดูแลผมมามากแล้วว่าแม่คงเหนื่อยมามากแล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับที่แม่ต้องพักผ่อนนะ
ใช่ค่ะแม่ไปอยู่กับพวกเรานะคะ
ขอบใจมากนะลูก
ชีวิตเราจะดีได้ต้องมีมิตรแท้ที่ดีและภรรยาที่เข้าใจ